สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้นี่เลย ศิลปะเล่มนี้นะคะ แต่ก่อนที่ลูกจะไปเรียนศิลปะในวันนี้นะคะ แม่หนูมีเพลงน่ารักน่ารักนะคะ มาให้เด็กๆได้รับฟังนะคะ เด็กๆจะทำท่าประกอบก็ได้นะคะ ค่ะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะ
เพลง บอกว่าน่ารักจัง
บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับเพื่อนทุกคน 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 บอกว่าน่ารักจัง
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสี่ นะคะ อารมณ์เพื่อนของฉัน วาดภาพปากแสดงอารมณ์และติดไหมพรม แต่ถ้าเด็กๆไม่มีไหมพรมก็ไม่เป็นไรนะคะลูก แค่วาดภาพระบายสีแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ เรามาสังเกตภาพของเพื่อนๆนะคะ ภาพแรก เอ๊ะ ตาแบบนี้แสดงถึงอารมณ์แบบไหนดีคะ ค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพลงไปเลยนะคะ วาดภาพปากนะลูก ค่ะ จากนั้นมาดูค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ทำตาแบบนี้ คิ้วแบบนี้ เอ๊ะ เขากำลังแสดงอารมณ์แบบไหนคะ ให้เด็กๆวาดภาพปากลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วมาดูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ถักผมเปียนี่นะคะ เขาแสดงอารมณ์แบบไหนกันนะ ดูตาของเขานะคะลูก ค่ะ แล้ววาดภาพปากลงไปเลย จากนั้นมาดูเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ ทำตาโตๆแบบนี้ เอ๊ะ เขาแสดงอารมณ์แบบไหนคะ วาดภาพปากลงไปเลยค่ะลูก ถ้าสังเกตนะคะ ภาพตัวอย่างก็มีนะคะ เราจะวาดตามตัวอย่างเลยก็ได้นะคะลูก อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆนะคะ มาให้คุณครูทุกท่านได้ชื่นชมผลงานของลูกเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะ คุณครูจะรอชมผลงานของลูกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ